ตัวโลกใบที่สองพี่ตูน
ไม่ <laughs> จัดการเลยค่ะพี่หญิง จัดการเลยค่ะพี่หญิง
พี่ไอนี่เห็นผมตั้งแต่ตัวเท่านี้เลยนะ
จริงเหรอ
เห็นตัว
อย่ายกมือต่ำนะพี่
บอกว่าเดี๋ยวพี่สอนให้
สอนที่ไหนครับ
สวนรถไฟ
โอเคใกล้ที่พอดีเลย
แม่มือโดนน้องตลอดเลย
โดนตั้งแต่ตรงนู้นมาหาเลย
รอ
แต่ถ้าเกิดว่าจะมาวิ่งมาจอยมาสนุกกันใน race เนี่ยก็คือแนะนำนะคะทุกอย่างก็คือดีมากโดยเฉพาะถ้าที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะในสนามเรียกว่าเป็นใจกลางกรุงนะไหมทุกอย่างก็คือเราเคยแต่ขับรถผ่าน แต่ตอนนี้เราวิ่งผ่านแต่ละจุดน่ะไม่คิดดูสิว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
แม่หนูก็วิ่งพูดชื่อหนูบ้างก็ได้ หญิงแบบว่า หญิงคิดดูสิว่ามันจะอะไรแม่คุยกับไอ้คนเดียวเลย
คุยกันสองคน
หญิงคิดดูสิ
คุณมากค่ะแม่
เราเคยขับผ่านอย่างเดียวแล้ววันหนึ่งอ่ะไม้วิ่งผ่านอ่ะ
โอเคแม่
มีอยู่เอ้า